อย่างที่ได้เกริ่นไปเบื้องต้นนะคะว่าเข้าสู่ช่วงฤดูฝนแล้วนะคะคุณผู้ชม ซึ่งเรื่องไข้หวัดใหญ่นะคะ ก็ต้องระวังนะคะ ยิ่งโควิด สิบเก้า ค่ะ ก็ต้องยิ่งช่วยกันป้องกันนะคะ อย่างที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ เขากำลังเร่งค้นหาผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เชิงรุก ในพื้นที่เขตเทศบาลตำบลอรัญญิกนะคะ หลังจากที่พบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยค่ะ เสียชีวิต หนึ่ง ราย แล้วก็ติดเชื้ออีก สิบเอ็ด รายนะคะ ซึ่งหนึ่งในนั้นค่ะ เป็นอสมที่ทำงานใกล้ชิดกับชาวบ้านด้วยค่ะ การแพร่ระบาดในชุมชนครั้งนี้นะคะทำให้ประชาชนในพื้นที่มีความเสี่ยงขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ โดยทีมเจ้าหน้าที่สาธารณสุขค่ะ เร่งออกตรวจคัดกรองหาผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เชิงรุก บริเวณวัดสามไถนะคะ โดยกลุ่มเป้าหมายหลักๆ ก็จะเน้นประชาชนตำบลสามไถ หมู่ที่หนึ่ง หมู่ที่สอง ตำบลท่าช้างและหมู่บ้านใกล้เคียงค่ะ ซึ่งหลังจากที่มีการตรวจคัดกรองโควิด สิบเก้า แล้วนะคะ ประชาชนกว่า สี่ร้อย คนในหมู่บ้าน จะต้องกักตัวสังเกตอาการเป็นเวลาอย่างน้อย สิบสี่ วันค่ะ
เนื่องจากว่า เรามีผู้สัมผัสเสี่ยงสูงเนี่ยซึ่งเป็นอสมแล้วป่วยด้วยนะฮะมาจากเคสของเจ้าหน้าที่ ปกครองเนี่ยนะฮะเป็นอสมก็ ไปช่วยในเรื่องการลงทะเบียนค้นหาผู้ รับวัคซีนกับไม่รับวัคซีนคือไปทั่ว แล้วก็ไปที่ตลาด นะตอนเช้าอย่างเงี้ยเราก็เลยต้องกลุ่มเป้าหมายนะฮะทั้งสองตำบลนะครับมาตรวจในวันนี้
นอกจากความร่วมมือของประชาชนที่เข้ามาตรวจคัดกรองโควิด สิบเก้า นะคะ คุณสันติศรีชมยงนักข่าวพลเมืองค่ะ ปักหมุดมาบอกเล่าเพิ่มเติมด้วยนะคะว่ายังได้รับการสนับสนุนจากเทศบาลอรัญญิกค่ะ ในการมาจัดเตรียมสถานที่ทั้งหมดนะคะ นอกจากนี้ยังได้จัดเตรียมน้ำดื่มแล้วก็อาหารสำหรับบุคลากรที่มาช่วยในครั้งนี้ด้วยนะคะ คุณนวิสาคุณธีรเดช
ค่ะดิฉันกำลังชอบใจที่ชาวอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาเขาส่งอาหารทะเลไปให้กับพี่น้องคลองเตยเนี่ยนะคะ
ค่ะ
คือรอบนี้เห็นบอกว่ามีน้ำบูดูไปด้วย
ค่ะ
คือกำลังมองว่าไม่ใช่แค่การแบ่งปันอาหาร แต่กำลังแบ่งปันภูมิปัญญาหรือว่าวัฒนธรรมการรับประทานอาหารนะคะ
อืม อืม ค่ะ
คนคลองเตยอย่างดิฉันเนี่ยไม่เคยรับประทานนะน้ำบูดู ถ้าได้มาลองชิมสักหน่อยนึงอาจจะติดใจ
อืม
แล้วก็อาจจะทำให้น้ำบูดูแพร่หลายมากขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ